รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วง เลขาธิการกพฐพบเพื่อนครู และต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐที่มีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาต่างๆมากมาย อาทิเช่น ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในตอน จิตปัญญายุวทูตความดี อาสารักป่าน่าน ของโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งพบกับดร.จักรพงษ์วงศ์อ้าย รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ออนไลน์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด การอบรมปฏิบัติการครูแกนนำการใช้หลักสูตรพัฒนาศักยภาพ ผู้นำนักเรียนสู่การเป็นพลเมืองโลก ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leader for เอส ดี จี เอส ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ท่านสามารถติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ